บ่วง
คล้องกะปอม นู่นไง
จ๊ะเอ๋ พ่อว่ออยู่ ใกล้แล้วเบียด ใกล้แล้ว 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 ใกล้แล้ว
มันหันมา
ดึงไปเบียด วิถีเด็กยุค 90 หาอยู่หากินนะครับ นี่ ทำอะไรเบียด
แหย่กะปอมครับ
หลายแกกแสก <laughs> ในยุคเด็ก 90 นะครับ ต้องยุคนู่นนะครับ ยุคนี้บ่มีดอก เพราะว่าขี้กะปอมมันใกล้สูญพันธุ์แล้ว <laughs> ได้บ่ได้ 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 จับเอาเลยเบียด คุ้นๆ ว่ะ ตัวนี้เอิ้นกะปอมแดง ถ้าสีแหล่ๆ เขาเอิ้นกะปอมกา <laughs> ได้ไม่ได้ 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 <laughs> ได้อีหลีนะครับนี่
กะปอม
<coughs>
กะปอมแดง
ทำให้ดูซื่อๆ นะพี่น้องนะ อันนี้บ่ได้รังแกอหย่างนะครับ คือตั้งแต่กี้เฮาหากินจังซี่ แบบคล้องกะปอมหน้าแล้งนะครับ ถ้าเอาไปทำกินก็สิไปลาบไปก้อยใส่บักม่วงน้อยนะครับ นี่ อันนี้ก็สิเอาไปปล่อย เอา ลองเอาออกดูเบียด
มีไข่ด้วยครับ
ฮะ
ไข่
มันมีไข่พร้อมบ่
ครับ
<laughs> โอ้ยเนาะ
มีไข่ครับ นี่เต็มท้องเลยครับ
โอ้ ไหนเบิ่งดู ไข่มันเป็นยังไง โอ้ ไข่มันตัวนี้ โอ้ ต้องเอาไปปล่อยเด้เบ็ด
ครับ ให้มันแพร่พันธุ์
เออ ให้มันไปแพร่พันธุ์ก่อน <laughs> นี่ขี้กะปอมแดงน้อยนะครับ แต่ว่าไข่เต็มท้องเลย ปล่อยเลย ไป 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 ไปแล้ว